คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ อยู่กับช่องน้องมหาอีกแล้วนะวันนี้เนี่ยเรา แม่ต้องเอาน้องหมีกลับมาแล้วนะ คือลืมเปิดอีกแล้วไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนนะมันชินมือไง กลับมาแล้วนะโอ้โหคิดถึงทุกคนมากนะ ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันก็วันนี้เนี่ยตามอัตราการแตกหรือตามเวลาโบนัสกันมาอีกแล้วนะสำหรับตัวกลุ่มพระธรรมที่มีอัตราการแตกมาวันนี้เนี่ยมาจองเว1มาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะไม่เยอะเท่ามาจองเว2ที่เราเล่นกันไปรอบที่แล้วเนาะก็รอบนี้เนี่ยสู้ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาทุนมาสู้แล้วกันนะก็วันนี้เนี่ยเอาทุนมาไม่เยอะทุกคนถ้าใครที่อยากตามตัวกลุ่มมาเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมนะไปดูนะเข้าเกมกันเลยดีกว่า อ่ะมาโดน223 บาท
可以看到你的牌了哦。
วันนี้คือเราไม่เน้นเขาเรียกว่าไม่เน้นทุนนะทุกคนนะไม่เน้นเวลาโบนัสแต่ว่าเน้นสูตร
我的花都死了。
ละกันทุกคนนะก็วันนี้ผมเอาสูตรมาเล่นเนี่ยจะเป็นสูตร2 3 5แล้วนะก็คือ basic เลยนะก็คือกดเนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยขึ้นได้เลยทุกคนนะแต่ว่ามันจะมีขั้นตอนในการที่จะสลับ bet นะทุกคนนะก็เริ่มต้นมา bet 2นะเปิด auto ไปก่อนเปิด auto ไปก่อน10ทีทุกคนนะ คือผมก็เอาทุนมาเผื่อไว้ด้วยแหละปกติจะเล่นทุนน้อยไงวันนี้เอามา200-300เลย มาเผื่อไว้ว่าเอ้ยเผื่อมันจะหมดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็ไม่มั่นใจในเวลาโบนัสเหมือนกันนะฮะรอบนี้นะอันนี้หมายถึงรอบนี้นะทุกนะ มาจงเวหนึ่งเนี่ยอัตราการแตกไม่ได้สูงแบบเวอร์วังเหมือนทุกครั้งเนาะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่ เอาง่ายๆก็คือลูกรักอะช่องนี้คือเล่นแต่มาจองแบบเยอะมากนะทุกนะสังเกตได้ในช่องนี้มีแต่มาจอง ก็จะเน้นเป็นมาจองซะส่วนใหญ่แล้วนะ ก็เลยอัตราการแตกมากอัตราการแตกน้อยก็คืออัตราการแตกก็น่าจะเล่นกันได้แล้วนะเปิดมา auto 10ไปเรียบร้อยแล้วก็กดมือ5แล้วนะ1 มาดิ
二条，二条，
3เอาเว้ย
全中。
เอาเว้ย มีแค่3เองนะคอมโบมันดุจังวะ4 5เอา
红中
เรียบร้อยแล้วนะ
5倍
42 บาท5ทีทุกคนต่อไปเนี่ยขึ้นเป็น bet 3แล้วนะกดมือรัวๆไปได้เลยนะหรือว่าใครจะ auto 30ก็ได้นะแต่ผมจะเน้นเป็นกดมือรัวๆไปแล้วกันนะเปิดเทอร์โบไปฮะมา
二条，
bet 3นี่แหละตัวดีนะเส้นตรงเส้นตายเลยตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเล่นยากนิดหน่อยละ ก็ bet 5เนี่ยจำไว้ว่า bet 2ให้เล่นแบบครึ่งครึ่งกลางๆเท่านั้นก็คือ จะ auto เนี่ย ก็ให้มัน balance กับการกดมือเนาะแล้วก็ bet 3เนี่ยเราจะเน้นกดมือเป็นส่วนใหญ่ bet 5เราจะเน้นเป็น auto ซะส่วนมาก เล็กๆน้อยๆจำไว้ด้วยนะ <coughs> เผื่อมันจะใช้ได้จริงๆในตอนที่ทุกคนไปเล่นแบบเกมอื่นอะไรเงี้ยหลายๆเกมเนาะมันไม่ได้แบบใช้แค่เฮ้ยมาจองมาจองอย่างเดียวเทคนิคอย่างแม่งต้องลงที่มาจองเดี๋ยวไม่ใช่ด้วยนะ มันเล่นได้หลายเกมเนาะ
五条，
两倍，
五条，
两倍，
五条，
两倍，
二条，
三倍。
东园一点红。
Bet 3ไม่น่ารอดแล้วนะ auto 10 ทีก่อนจะขึ้น bet 5นะลูกนะ โอ้ยเอาเรื่องว่ะแข็งเป๊กเลยว่ะวันนี้ อ่ะกดมือ5ทีลูกนะ1 2 3 4 5ทุกคนแล้วก็ขึ้น bet 5กันเลยฮะ auto 30ไปวัดใจกันแล้วแหละรอบนี้ ใจจริงๆแม่งอยากเล่นแบบ bet 7 bet 8วัดใจกันไปให้มันรู้ไปเลยว่ามันจะรอดหรือมันจะร่วงนะนะแต่ว่าไม่ได้นะนะเดี๋ยวมันจบเร็วเกิน <laughs> ผมเล่นสูงเกินผมก็เคยแบบเล่นแบบ ที่แม่งเริ่มมา2 นาทีแม่งตังค์หมดแล้วอะ <coughs> 2 นาทีตังค์หมดแล้วอะก็คือจบเลยแล้วก็ไม่ได้ลงด้วยไม่ได้ลงคลิปด้วยนะ มันเร็วเกินไปผมเล่นแบบอะไรวะ ยังงงกับตัวเองเลยทำไมเล่นแบบเสี่ยงมากจะเติมเพิ่มก็ ไม่น่าจะคุ้มนะดูนะดูจากแบบ เขาเรียกว่าตารางการจ่ายอัตราการแตกอะไรเงี้ยเทคนิคที่เราเอามาเล่นหรือทุนเนี้ยมันไม่น่าจะเล่นไหว ก็เลยไม่ได้เล่นไปนะ
二条，
โอ้ยมาแล้วว่ะ ตัวดงตัวแดงเขาเยอะว่ะวันนี้ว่ะเขาล่อตาล่อใจว่ะเฮ้ย ใส่เบ็ดสูงนี่เราจะหมดไหมวะเนี่ย <laughs> auto 10หมดนะ ตอนนี้เนี่ยยังทรงๆอยู่ยังไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะ ยังตัดสินไม่ได้แต่ว่าตรงนี้มาอีก100กว่าบาท400เข้าไปแล้วพี่400เข้าไปแล้วพี่โคตรสวย นะ
二条，
两倍，红中，三倍，ตัวจ่ายมาเนี่ยผมว่าวันนี้เฮ้ยมันดีนะลูกนะตัวแพงๆนะมาบ่อยเราลองสังเกตนะว่าสี่เหลี่ยมหรือว่าไอตัวมาม่าไอก็คือไอตัวแดงนะลูกเนาะใช่ไหม น่าจะประมาณตัวแดงตัวเขียวผมจำชื่อไม่ได้อ๋อหงจุงมาม่าน่าจะเป็นไอ เรดบูด้วยนะก็คือมีแดงกับน้ำเงินเนาะ และไอเขียวมันเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้นะ ไปวกกลับเหมือนเดิมทุกคน ตอนนี้เราเล่นไป2ก็ auto 10ไปแล้วนะ auto 10กดมือ10ก็ได้เนาะ auto 10กดมือ10ก็ได้ถ้าใครถนัดนะทุกนะ วันนี้ free game เรายังไม่เห็นเลยทุกนะ เฮ้ยโหนึกว่าจะมาเลยทุกนะมาตามคำเรียกร้องเนี่ยสวยเลยนะ ไปทุกนะกดมือ1 2
红中，
3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะมาต่อไปขึ้น bet 3แล้วนะ ก็จะเปิดเป็น auto ก่อนก็ได้หรือว่าจะกดมือก่อนก็ได้แต่ว่ารอบนี้ผมขอสลับเป็น auto 30แล้วกันลองสลับดู เมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกไปนะว่า bet 3เน้นเป็นกดมือซะส่วนมาก bet 5เนี่ยเน้นเป็น auto ซะส่วนใหญ่เนาะก็ถ้าใครที่เล่นไม่ได้เนี่ยลองสลับกันดูดูนะ คือมันมีอยู่แค่2 bet นี่แหละที่ผมเล่นประจำและเล่นบ่อยที่สุดนะรู้สึกว่าชัวร์ดูนะ แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่ามันจะการันตีแตกทุกรอบทุกครั้ง 100% อะไรอย่างเงี้ย
二条，
东园一点红。
三倍，五倍，
五条，
两倍，
二条，
三倍，
二条，
两倍，
五条，
三倍。
ในขณะ auto กดมือย้ำไปเยอะแล้วนะก็ยังไม่มา เดี๋ยว auto 10ไปแล้วเดี๋ยวเรากดมือกัน bet 5เรื่อยๆแล้วกันนะ ก็เทคนิคประมาณนี้แหละไม่ได้แบบหวือหวาอะไรนะสำหรับเทคนิคผมนะ มันก็วนๆอยู่กันประมาณนี้แหละไม่ได้แบบอุ้ยแม่งแตกเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างว่ะ นะอ่ะผมจะเน้นกดมือ bet 5ไปอะ
红中，两倍，
เอาแล้วเว้ย
两倍
free game เหอะโอ้โหวันนี้ free game แบบเงียบเลยอะ มาสักทีปะโถ แล้วถ้ามาแล้วจ่ายไม่ดีนะ ไปนั่งรอยาวๆแล้วนะฟรีเกม อุ๊ยเปิดมา80เลยว่ะหมุนแรกอุ๊ย100 บาทไปแล้ว นะแล้วก็จบ กลัวมันจะเป็น combo สุดท้ายที่มีอยู่ในการหมุนฟรีเกมรอบนี้แล้วนะแต่ไม่หรอกไม่หรอกเขาไม่ทำเราหรอกนะ ฟรีเกมเขาไม่ทำเราหรอกนานๆก็เข้าทีก็ต้อง ขอดีๆหน่อยหรอวะ2จุดได้ โอเคลงมาฮะไม่มีตัวเชื่อมแล้วล่ะ นั่นไงว่าละ2จุดไปฮะ โอ้ตัวทองแม่งไปอยู่ผิดมุมปะวะ <coughs> แม่งมีทุกที่แล้วนะตัวทองแม่งมีทุกแถว ยกเว้นแถวที่มึงควรจะ combo กันหรือว่าตัวที่มันมีกันอ่ะเอาง่ายๆ เนี่ยแล้วไม่น่าจะมีตัวเชื่อมนะเห็นไปว่าละ เรียบร้อย2ขีดได้อยู่โดนแดงนะเนี่ย ได้แดงนะช่องว่างตรงนี้แถว3มีเขียวหรือเปล่าโอ้เขียวไม่มา เฮียจบอย่างนี้เลยเหรอ จบ100 กว่าบาทได้นะ2ขีด โดนมาไปด้วยฮะ วายแถวหลังว่ะไม่ได้โอ้โห อ่ะ125เกือบ300ฮะได้อยู่ อุ้ยโดนแดงแดง60สี่เหลี่ยมได้เอาอุ้ย5จุดสวย200วายลงตรงนี้อุ้ยมาอีก300 900กว่าบาท โอ้โหรอบหลังแม่งเอาสุดว่ะ รอบหลังแม่งดึงสุดว่ะ เฮ้ย งงเลยแล้วนะรอบหลังเอาสุดเฉย ปกตินี่คือเขาจะ combo แบบเป้งปังเป้งปังกันมาก่อนละแล้วก็รอบหลังเนี่ยคือปล่อยไหลเลยแต่รอบนี้นี่คือเก็บกดนะจากประมาณ10กว่ารอบแรกเนี่ยคือไม่ combo กูมา combo รอบหลังให้ละกันอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้ผมไม่ได้เล่น bet สูงแล้วนะเล่นกันอยู่ประมาณ3 bet นี่แหละ แววไม่ดีมาละ หมุนนานขนาดนี้แววเริ่มไม่ดีละ เดี๋ยวรอ combo ใหญ่ๆสัก combo หนึ่งพอได้ดีกว่าทุกนะ เฮ้ย นึกว่าจะเป็น combo ใหญ่ให้เราไม่ใช่ จะมาหรือเปล่าเหอะเหมือนพี่เกมจะมาด้วยนะตะกี้นะผมลังเลอยู่
2倍，2倍，
二条，
3倍，
东园一点红，
5倍，
二条，
5倍，白板，5倍。
ไปฮะ292 บาทตอนนี้1,600สวยๆแล้วยังไงวายลงดอกนี้พี่จ๋า เอาหน่อย ไอ้หนุ่ม
2倍，两
เรียบร้อยยังไงตรงนี้สวยวายลงแดงวายลงแดงโอ้ยพอแล้วดีกว่าตรงนะ ถือว่าคอมโบมาดีอยู่ก็ไม่ได้แบบน้อยขนาดนั้นนะตามมาตากันแตกกันมาดีๆตรงนะ วันนี้เนี่ยจบไปที่ 1,703.5 บาท 5 สตางค์แล้วนะ ก็ไปเล่นตามกันได้เทคนิคนี้ลองไปใช้กันดูอาจจะปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆให้มันเข้ากับการเล่นของตัวเองนะไม่ต้องเป๊ะๆตามผมก็ได้เนาะไม่งั้นมันจะดูฝืนๆมันจะดูอึดอัดมันจะเล่นแบบไม่ลื่นไหลแล้วนะเราก็ลองปรับเปลี่ยนตามที่เอาเราถนัดมือแล้วกันนะก็ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยตามมากันแตกกันมาดีๆแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะคลิปหน้าเนาะคอมเมนต์ไว้อยากให้เล่นเกมไรนะ ก็ไปไว้เจอกันนะสวัสดีครับผม
等我諗下先。